ให้ได้ สวัสดีฉันกับน้องสาวอยากจะทักทายนายมากเลยล่ะ ทั้งฉันกับน้องชายคนเดียวด้วยกันล่ะ แน่นอนพวก แล้วอะไรอีกเนี่ย ฉันแน่ใจว่านายกับน้องชายฉันน่าจะเข้ากันได้แน่นอนเลย ทักทายกันหน่อยครับ ทับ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 ไปลัสเออเออ อี
นี่นายทำบ้าอะไรนี่ เราต้องออกจากที่นี่นะ
ไม่ อี อียา อียา